พากการ์ตูนเกรียนๆโดยกูกูเอง ชื่อเออต้องขึ้นต้องขึ้นบันไดแป๊บหนึ่ง เปิดละนะ เอ้ยไม่เปิดดีกว่าเปิดดีกว่านะ สุดลมหายใจแป๊บหนึ่ง เปิดแป้งแล้ว อาจจะ ชื่อวะ มันต้องเป็นเกย์แน่ๆ ฮะ ฮะ ขอโทษค่ะอย่าตุยตัวดูเล็กนะคะ ช่วยอย่าตุยตัวดูเลยนะคะช่วยด้วยค่ะ ตุยตัวดูเลย หนูขอโทษค่ะเดี๋ยวหนูจะกลับบ้าน กูไม่ใช่เกย์เว้ย แล้วกูเป็นผู้ชาย เอาละไปอาบน้ำเถอะไปนะฮะอาโกะ ฮะอาบน้ำ เฮ้ เอาทำไมพี่ไม่ไปอาบน้ำกับหนูอ่ะ อืมอ๋อรู้แล้ว พี่จะไปอาบน้ำใช่ไหมล่ะ เออพี่ของมึงวะ ตืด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  ในห้องของอากิโกะ เก็บของดีกว่าพี่เอาของมาส่งแล้วนะอากิโกะ เชอะ อย่างนั้นเลยนะพี่ขอโทษนะ จะว่าไปยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย หนูจัดของอย่างนี้พูดเรื่องมั่วสิ เออก็ได้ก็ได้เฮ้ยเบื่อจริงเลยอ่ะ รีบนอนดีกว่านะอากิโกะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันให้ อ๋อ ก็ได้ค่ะพี่ หนูจะยอมนอนเออดีแล้ว ใช่ นอนแล้วพี่ก็จะค่อยๆย่องเข้ามาในห้อง แอบมองอากิโกะ อากิโกะแบบได้ค่ะแค่นั้นเอง เออคือ พี่ไม่ได้ทำงั้นหรอกนะ พูดเรื่องอะไรของเธอวันอากิโกะ แม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลย จุดจุดเพลงเดิม งำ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 รสชาติดีเออเกือบติดคอตายแล้วกู ลังเกียวเยอะด้วยเนี่ยไม่รู้สิวะ ลือทีวีแล้วไม่เอาออกมาว่ากูจะดู อืม ใช่พี่ อาหารวันนี้อร่อยมากเลยถ้าพี่อยู่ เออคือว่ากูพูดอะไรตอนไหนหรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยเป็นของอร่อยประจำตระกูลเราเลยนะคะพี่ พี่ลองกินดูสิ หนูอยากให้พี่ลองกินดูนะคะ พี่กินให้หน่อยได้ไหมคะ หนูอุตส่าห์หมักผักเป็นปีเลยนะคะเนี่ย ไม่ถึงปีหรอกมั้งขนาดนี้ นะคะ พี่ลองชิมให้หน่อย อืม อืม หลอดไฟก็แสงสว่างดีนะ อืม นี่จะไม่ฟังที่หนูพูดใช่ไหมคะ อืม โอ้ย อืม อร่อยดีนะ อากิโกะ จะว่าไป เออ ถ้ามึงอยากเจอพี่ พี่กินนี่ก่อนสิครับไม่ต้องมาพูดมากหรอก จ้าก็ได้ก็ได้ แล้วก่อนนะ อย่าลืมสิว่าหนูเป็น เป็นอะไร เป็นอะไรของเธอฮะ นี่เป็นพี่น้องก็แค่แหละ ไม่มีอย่างอื่นหรอกโธ่โหดร้าย โหดร้ายเลย เรื่องปกติ ทำไมพี่ พี่ไม่ยอมหันมามองหนูเลย เราเป็นพี่น้องกันนะ ไม่หนูไม่สนหรอกค่ะ สนบ้างเถอะ น่า เชื่อพี่ดิอากิโกะ ผมไม่ยอมหรอกค่ะ ยังไงพี่ก็ต้องมองหนูเลย คู่รักเท่านั้น ห้ามมองคนอื่นเด็ดขาด เออ คือ เออ เฮ้ยณท้องฟ้าที่แจ่มใส ดอกซากุระก็ร่วงโรย อืม ชาเขียวแดกอร่อยชิบหายเลย อืม นี่พี่คะ ทำไมพี่ไม่ยอมคบหนูสักทีอ่ะ อืม หนูอยากแต่งงานกับพี่จะตายแล้ว มึงกลับบ้านของมึงไปเถอะ จะเป็นไรเหรออากิโกะ ฮะ มึงเมาเหล้าหรือเปล่าวะเนี่ย รู้สึกผ่อนคลาย <coughs> ดอกซากุระแป้งก็ร่วงอีกแล้ว แหวแหวเสียงกาบินแต่ไม่มีกาอยู่สักตัว ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะพี่ ทำไมคนอื่นอยู่ตั้งเยอะแยะเลยเดีย อืม จ๋อจ๋อจ๋อชิงโคตรรอ เดี๋ยวชิบหายเลย แต่ชาสบายสบาย อืม ว่ามองทำควยอะไรไม่เกิดคนไง ปากก็ ไม่กูไม้เปื้อนเลย เออ ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ โรงเรียนที่ดีต้องมีผู้หญิงนมใหญ่ ทิ้งห้องประธานนักเรียนดีเด่น โอ้วันนี้กินอะไรกันดีวะเนี่ย ฉันอยากกินโตเกียว อืม ฉันขอเป็นอาหารพื้นๆดีกว่าผัดไทยมักกะโรนี มีที่ไหนวะ อืม เบื่อชิบหายเลย อืม เออกูจะตายไหมในวันเนี้ย กินอะไรดีอ่ะฮะอากิโตะเออคือคือคือ ผมว่าแดกปลากิมไข่เต่าก็น่าอร่อยนะ อืมเออใช้ได้อืมมีใครลงมติว่าไงฉันเห็นด้วยฉันก็อยากกินพอดีเลยปลากิมไข่เต่า นั่นสินะน่าจะอร่อยน่าดูเลยฉันยังไม่เคยกินเลย งั้นวันนี้แดกปลากิมไข่เต่ากันแล้วกันเออแล้วอากิโกะ ไม่เธอไม่ออกความคิดเห็นเลยเหรอ หนูไม่สนหรอกค่ะ ติงตง ติง ตื่นกับนี่แล้วปลาแล้วปลากิมไข่เต่ารสชาติเป็นยังไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก นี่มึงยังไม่เคยกินเลยนะก้าฮ่าฮ่าฮ่าปลากิมไข่เต่าน่าอร่อยจังเลยฉันเคยกินอยู่รอบหนึ่ง ว่าแต่หาซื้อที่ไหนละอากิโตะโอ้ยแม่งทุบกูให้หลังหักเลยดีกว่ามั้งเนี่ย น่าอร่อย เออโอ้รสชาติดีนี่หว่า เอาอันนี้แหละดีแล้ว เออคือว่าทำอะไรอยู่เหรอคะขอชิมได้ไหมไม่ได้หรอกเราจะให้อาคิโตะกินก่อน พูดจะน่ากลัวขนาดนี้เชอ โอ้ยวางจาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย อ่าพี่คะอากิโตะ แย่งซีนกูอีกแล้ว น่าอร่อย นี่คือวิธีการทำลายคนหิว ใช่แล้วค่ะอากิโตะ นี่แหละของอร่อยขั้นเทพอืมเทพจริงเนี่ยจะ เดี๋ยวก่อนสิจับฉลากก่อนใครจะได้นั่ง ใกล้เถอะเออคือว่าไม่ต้องจับฉลาก ไม่ต้องพูดมากน่านะไม่เกี่ยวหรือพวกพวกเราสี่คน แล้วใครกันได้ที่จะได้ อ้าวบอก ต้องเป็นฉันฉันอยู่แล้วน่ะฮะไม่ต้องถามหรอก นี่ จน เออคือว่าเป็นเหี้ยกันเนี่ย ไอ้แฮมดูจบแล้วใช่ไหมครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เมื่อผมลงคลิปใหม่หรือโพสต์ status อะไรใหม่ๆใน channel นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ในคลิปต่างๆที่ผมลงด้วยล่ะ แล้วตามความพึงพอใจเลยนะครับเพราะว่า part นี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม part นี้เกี่ยวกับอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับนี้ขอตัวก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม sub channel นี้ด้วยนะครับเป็น channel ที่ดีนะคะบ๊ายบายวู้ฮู้